สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน ขอต้อนรับพี่น้องตอนพี่น้องเข้าสู่รายการช่องอีสานโป้งโป้งคนมักม่วนส่วนพี่ส่วนน้องเข้าบ่อนดีเด้อครับเด้อ อันที่พี่น้องเห็นนั่งก้อจออยู่นี่ถูไปถูมาบ่แม่นถูหาเลขหาเบอร์นะครับเด้อนั่นคือการทำงาน นั่นคือการขัดสีรถยนต์นะครับเด้อขัดรอยขีดข่วนรอยขนแมว ขัดรอยต่างๆ ขัดให้มันเงาเด้อครับเด้อให้มันเงาวิบวับเหลี่ยมมงๆเด้อครับเด้อนี่นะครับลีลาการขัดของเพิ่นกะบ่ธรรมดาเด้อครับเด้อเพิ่นก็สิเอาผ้าถูไปถูมาเช็ดไปเช็ดมานี่นะครับแล้วก็สิต้วยด้วยน้ำยา นี่นะครับเพิ่นก็สิถูไปถูมาแล้วก็จะขัดไปขัดมาเด้อครับเด้อนี่นะครับลีลาการขัดของเพิ่นกะบ่ธรรมดาเด้อครับเด้อ